กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร และจังหวัดอุทัยธานี มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด 29,467 ตารางกิโลเมตร กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 มีจำนวนประชากรรวม 2,571,011 คน มีเขตการปกครอง 4 จังหวัด 46 อำเภอ 362 ตำบล 3,928 หมู่บ้าน แบ่งเขตการปกครองท้องถิ่นได้แก่ 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัด 88 เทศบาล และ 307 องค์การบริหารส่วนตำบล ลักษณะทางภูมิประเทศ พื้นที่ทางตะวันตกมีป่าไม้ทึบ และภูเขาสลับซับซ้อน พื้นที่ทางตะวันออกเป็นป่าไม้เบญจพรรณ พื้นที่ตอนกลางเป็นที่ราบลุ่ม มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่คือ บึงสีไฟ จังหวัดพิจิตร และบึงบรเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นบึงน้ำจืดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านระบบนิเวศที่สำคัญของประเทศ นอกจากนี้ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ยังมีแม่น้ำที่สำคัญไหลผ่านหลายสาย ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ประกอบกับลักษณะดินเป็นดินเหนียวปนทราย มีการระบายน้ำได้ดี ดังนั้นพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 จึงมีความเหมาะสมแก่การเกษตรกรรม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ได้ชื่อว่าเป็นเมืองโลจิสติกฮับ เนื่องจากมีโครงข่ายโลจิสติก หรือระบบขนส่งสินค้าทางบกและทางราง โครงข่ายเส้นทางคมนาคมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ที่เชื่อมโยงไปยังภูมิภาคอาเซียน ได้แก่ การเชื่อมโยงการขนส่งทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1 ตามแนวระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ North South Economic Corridor NSEC และการเชื่อมโยงการขนส่งทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 117 ตามแนวระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออก ตะวันตก East West Economic Corridor EWEC เหมาะสมที่จะพัฒนาสู่การเป็นศูนย์กลางการบริการ การค้า การคมนาคมขนส่ง และการลงทุน โดยมีโครงข่ายขนส่งทางรางได้แก่ เส้นทางรถไฟทางคู่ สายลพบุรี ปากน้ำโพ และสายปากน้ำโพ เด่นชัย เส้นทางรถไฟทางคู่ สายนครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก แม่สอด เส้นทางรถไฟทางคู่ สายนครสวรรค์ บ้านไผ่ ที่เชื่อมต่อไปยังจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม และเกิดเป็นโครงข่ายคมนาคมขนส่งทางรางที่ครอบคลุม ในปี 2565 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 มีจำนวนผลิตภัณฑ์มวลรวมกลุ่มจังหวัด Gross Provincial Cluster Product GPCP จำนวน 329,043 ล้านบาท มูลค่าผลิตภัณฑ์กลุ่มจังหวัดต่อหัวจำนวน 133,810 บาทต่อคนต่อปี รายได้ส่วนใหญ่มาจากสาขาการเกษตรป่าไม้และการประมง มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร มีแนวโน้มขยายตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 มีเนื้อที่การใช้ประโยชน์ทางการเกษตร 14,360 ไร่ ผลผลิตพืชเศรษฐกิจสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มจังหวัดอื่น ๆ อยู่ในลำดับต้น ๆ ของประเทศ กลุ่มจังหวัดมีอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรรองรับพืชเศรษฐกิจสำคัญ ได้แก่ ข้าว อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กลุ่มจังหวัดมีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน 1,963 โรงงาน มูลค่าการลงทุน 202,161 ล้านบาท ภาคบริการ มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคบริการ มีแนวโน้มขยายตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มูลค่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่อยู่ในสาขาการค้าส่งและค้าปลีก ภาคท่องเที่ยว กลุ่มจังหวัดมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ได้รับประกาศเป็นมรดกโลกได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ประกอบกับในพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าเชิงนิเวศ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เหมาะสมแก่การพัฒนาให้เป็นพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวทำให้รายได้จากการท่องเที่ยว มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปี 2566 มีผู้เยี่ยมเยือนจำนวน 4,770,219 คน และมีรายได้จากการท่องเที่ยวจำนวน 1864 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2565 คิดเป็นร้อยละ 38.82 และมีแนวโน้มที่ดีที่จะพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยว เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ภูมิภาคต่อไป ด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ผสมผสานวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ลงตัวชวนให้หลงไหล จึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ให้เข้ามาเยี่ยมชมสัมผัสวิถีชุมชนอันเป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ควรค่าแก่การอนุรักษ์ที่สามารถเรียงร้อยเรื่องราวให้เที่ยวได้ตลอดทั้งปี ประชาชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ส่วนใหญ่ นับถือศาสนาพุทธจึงเป็นถิ่นกำเนิดพระเกจิอาจารย์ และพระอริยสงฆ์มากมายหลายท่าน อาทิ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทาราม วัดท่าซุง หลวงพ่อทองสุวรรณโน แห่งเมืองพระบาง หลวงพ่อเดิมพุทธสโร เทพเจ้าแห่งเมืองสีแคว และหลวงพ่อสว่าง หรือพระวิบูลย์วชิรธรรม แห่งวัดท่าพุทราจังหวัดกำแพงเพชร แต่ละท่านล้วนเป็นพระนักพัฒนาก่อเกิดศาสนสถานที่สวยงาม เหมาะแก่การพัฒนาจิตใจของพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมาก กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ได้กำหนดพันธกิจ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาให้สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ ได้แก่ 1. พัฒนาการบริหารจัดการน้ำ และส่งเสริมระบบโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาผลผลิต และเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน ครบวงจรด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี 2. พัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูป และอุตสาหกรรมฐานชีวภาพ ให้เติบโตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน 3. พัฒนาและยกระดับการเชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์และส่งเสริมการค้าการลงทุน 4. ยกระดับแหล่งท่องเที่ยว สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว ยกระดับให้ได้มาตรฐานปลอดภัยเป็นที่ยอมรับ ปีงบประมาณ พศ 2568 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาเป็นฐานเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ที่มีการเติบโตในระดับสูง และมีศักยภาพทางการแข่งขัน บนพื้นฐานการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นธรรม โดยมีประเด็นการพัฒนา 3 ประเด็นดังนี้ ประเด็นการพัฒนาที่ 1 พัฒนาภาคการเกษตร ด้วยแนวทางเกษตรสมัยใหม่ และได้กำหนดทิศทางการพัฒนาด้านเกษตร โดยยกระดับระบบการผลิตภาคเกษตร สู่เกษตรอัจฉริยะ และเกษตรปลอดภัย เพื่อสร้างสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และมีศักยภาพทางการแข่งขัน และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพ ประเด็นการพัฒนาที่ 2 พัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจสู่การเป็นศูนย์กลางการบริการ การค้า การคมนาคมขนส่ง และการลงทุนสู่สากล และได้กำหนดทิศทางการพัฒนาด้านการค้า การลงทุน โดยเชื่อมโยงระบบโลจิสติกส์ พัฒนาผังเมือง เสริมสร้างความร่วมมือภาครัฐและเอกชน พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ และทักษะฝีมือแรงงาน รองรับอุตสาหกรรมสำคัญ ประเด็นการพัฒนาที่ 3 พัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ ด้านการท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่า เชิงนิเวศ ประวัติศาสตร์ สุขภาพ และประชุมสัมมนา เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพ และได้กำหนดทิศทางการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว โดยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวก ส่งเสริมการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวผ่านพลังซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมการตลาดเชิงรุก และพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน